สนับสนุนโดย ห้องลามูล ภัตตาคารรามายณะ ชั้น สาม King Power Complex ถนนรางน้ำ กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 แปด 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 แปด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงเงินนาทีทองนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ อยู่กับคุณเทพกิจ ชาสุริยวงศ์ค่ะ ดิฉันธนวรรณ ปันทโชติค่ะ
ครับวันนี้หุ้นไทยนะครับก็ยังโตต่อได้นะครับต่อเนื่องจากวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับวันนี้ครึ่งวันบวกไปแล้วนะครับ
ค่ะ
สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ จุดมาปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ดหก จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายครึ่งวัน สามหมื่นเก้าร้อยหกสิบแปด ล้านบาทนะครับในขณะที่ เอ็ม เอ ไอ นะครับก็บวกขึ้นมา เก้าจุดแปดห้า จุดนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ จุดมูลค่าการซื้อขายครึ่งวันนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทครับ
ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะคะ ค่อนข้างจะสดใสเลยทีเดียวถ้ามาดูจากกราฟของดัชนีหุ้นไทยจะเห็นได้ว่าการ rebound ขึ้นรอบนี้ rebound ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เราจะเห็นว่า SET Index ที่ขึ้นมาที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานั้นถือว่าผ่านแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นั้นเป็นแนวรับไปซะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงบ่ายต้องมาปรับกลยุทธ์กันนะคะ ว่าตกลงแล้วทดสอบ หนึ่งพันหกร้อย รอบนี้จะไปทดสอบเลยหรือเปล่านะคะ ในขณะที่สิบอันดับหลักทรัพย์ค่ะมาดูกันหน่อยนะคะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคุณผู้ชม ตัวแรกที่มีมูลค่าการซื้อขายเยอะแยะนะคะ แล้วก็กดให้ราคาร่วงลงมาค่อนข้างจะแรงนั่นก็คือตัวของ ซี พี โอ นั่นเองนะคะกระแสข่าวของการเข้าไปซื้อกิจการของแมคโครที่ยังไม่ได้มีการยืนยันนะคะ ว่าตกลงแล้วจะเป็นตัว ซี พี โอ ไหมที่เป็นคนเข้าไปซื้อก็กดดันให้ราคาของหุ้น ซี พี โอ นั้นในช่วงเช้าที่ผ่านมาร่วงลงมาเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ล่าสุดยืนที่ สี่สิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ตามติดมาด้วยหุ้นในกลุ่มสื่อสารอย่าง Jasmine นะคะ แจ๊สนั้นมีการคาดการณ์งบนะคะ ในช่วงไตรมาสที่หนึ่งคาดว่ารายได้รวมอาจจะลดลงสักประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคาดว่าไม่กระทบภาพรวมของทั้งปี แล้วก็คาดว่าอัตรากำไรของธุรกิจนะคะ มาจิ้นต่างๆนั้นน่าจะยังคงอยู่ในกรอบเดิม ราคานั้นพุ่งแรงเลยนะคะ เมื่อช่วงเช้านั้นบวกเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดบาทหกสิบ สตางค์นะคะ ตามติดมาด้วยตัวของ InTouch ค่ะ InTouch นั้นก็ทำ New High เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าสังเกตนิดนึงนะคะว่าแรงของ InTouch นั้นค่อนข้างจะแผ่วเพราะถ้าหากว่าเราไปดูตัวคู่ของตัวแม่ก็คือตัว Advance Advance โดนทุบมาสองวันนะคะ วันศุกร์ก็ลงแรง วันนี้ก็ลงแรง เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวแม่นั้นราคาย่อตัวลงมาแรงของ InTouch ที่จะไต่ขึ้นไปค่อนข้างจะแผ่วนะคะ อย่างเมื่อช่วงเช้าก็ทะลุ แปดสิบห้า แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ย่อตัวลงมาปิดที่ แปดสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องจับตาดูที่ตัว Advance เป็นตัวประกอบด้วยนะคะ ล่าสุดค่ะ ตัวของ InTouch บวกแค่ ห้าสิบ สตางค์นะคะ ยืน แปดสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ตามติดมาด้วยหุ้นของ K-Bank ทะลุ สองร้อย มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คาดการธุรกิจจะเติบโตจากธุรกิจของธนาคาร ธุรกิจประกัน ธุรกิจหลักทรัพย์ของธุรกิจบลจ.ด้วยนะคะ ก็ดันให้ราคาขึ้นมายืนที่ สองร้อยเจ็ด บาทค่ะ บวกขึ้นมาเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ลุ้นทดสอบไฮเดิมที่ สองร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ถ้าหากว่าทะลุได้ก็ไปฉลิวเลยนะคะสำหรับตัว K-Bank ส่วนตัวของ บี บี แอล ก็ยืนที่ สองร้อยยี่สิบแปด บาทไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ Advance ลงไปอีก สี่ บาทนะคะ สองร้อยห้าสิบเจ็ด บาทค่ะ ตัวของ เอส ซี บี บวกขึ้นมาเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ทยอยประกาศผลประกอบการสำหรับไตรมาสที่หนึ่งแล้วนะคะของกลุ่มแบงก์ เค ที บี ค่ะ ราคานั้นยืนอยู่ที่ตัวเลขกลมๆ ยี่สิบห้า บาทนะคะ บวกขึ้นมา สามสิบ สตางค์ค่ะ ที แคป ค่ะ ทุนธนชาตินะคะ ก็คาดการณ์เรื่องของงบสวยนะคะ แล้วก็ดูราคาหลังจากที่เซ็ตลงแรงก็ตัวนี้ไม่ค่อยไปไหนนะคะ ลงมาที่ สี่สิบสี่ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ช่วงเช้านี้บวกเกือบๆ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนปตท.ยังโดนทุบอยู่นะคะ ลงมาอีก หก บาทค่ะ ตัวปตท.ยืนที่ สามร้อยสิบสอง บาทค่ะ
ครับขณะที่ตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับฟิวเจอร์นะครับสองสหรัฐนะครับดาวโจนส์ปรับบวกขึ้นมา หกสิบ จุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบ จุด ขณะที่ NASDAQ Future นะครับบวกขึ้นมา สิบสี่จุดเจ็ดห้า จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็บวกขึ้นมา เจ็ด จุดนะครับฝากฝั่งยุโรปนะครับฟุตซี่ลอนดอนนะครับบวกขึ้นมา ห้าสิบสาม จุด ซี ซี สี่สิบ ปารีสนะครับบวกขึ้นมา ห้าสิบเอ็ด จุด แต่ขณะที่ ดัค เยอรมนีนะครับลดลงมา ยี่สิบเอ็ด จุดนะครับกลับมาที่เอเชียบ่ายวันนี้นะครับ หลายตลาดก็บวกได้อยู่นะครับแต่บางตลาดก็ปรับตัวลดลงไปนะครับที่บวกได้อยู่ก็คือนิกเกโตเกียวนะครับบวกขึ้นมาได้ สองร้อยยี่สิบเอ็ด จุดเศรษฐาสิงคโปร์ก็บวกขึ้นมาเล็กน้อยครับ สามจุดแปดสอง จุด ในขณะที่ฮั่งเส็งฮ่องกงนะครับร่วงลงไปเล็กน้อยครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า จุด เวเตไต้หวันบวกขึ้นมา สามสิบเก้า จุดนะครับจาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียลดลงมา เจ็ด จุด และคอมโพสิตตลาดหุ้นมาเลเซียก็ลดลงมา ศูนย์จุดสามห้า จุด แต่ขณะที่คอมโพสิตตลาดหุ้นโซลนะครับก็บวกขึ้นมาได้ สิบสองจุดสองแปด จุดครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้าจุดศูนย์สาม จุดนะครับ ขณะที่ค่าเงินบาทในบ้านเรานะครับเช้าวันนี้ทรงตัวจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับในช่วงปลายสัปดาห์แต่ก็ยังหลุดลงมาต่ำกว่า ยี่สิบเก้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับวันนี้เปิดตลาดเท่ากับวันศุกร์เลยนะฮะ ยี่สิบแปดบาทหกสิบสตางค์ถึง ยี่สิบแปดบาทหกสิบสองสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับก็เท่ากับที่ปิดตลาดวันศุกร์ช่วงเย็นๆนะฮะ
ค่ะ บาทไทยตั้งแต่ช่วงต้นปีแข็งค่าขึ้นมาประมาณเกือบเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วต้องจับตาดูว่าแบงก์ชาติจะเอายังไงนะคะ ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะคะ พาไปดูข่าวคราวที่เกิดขึ้นในแวดวงของตลาดทุนนะคะ ไปดูที่ตัวของแมคโครกันสักหน่อยนะคะ หลังจากที่มีกระแสข่าวมาค่ะ ว่าทางผู้บริหารของแมคโครนั้นต้องการที่จะมีการขายหุ้นออกมา เพื่อที่จะเปลี่ยนมือของการบริหารกิจการนั่นเองนะคะมีการคาดการณ์กันไปค่ะว่าดีลของแมคโครนั้นเนี่ยมีหลายคนมาสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครือเซ็นทรัลก็ดี ในเครือของ ซี พี ก็ดีนะคะ ที่มีความสนใจแล้ว ดูเหมือนดีลครั้งนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปออกมานะคะ ว่าตกลงแล้วแมคโครจะขายหุ้นทั้งหมดเลยไหมก็มีการทำ tender offer ไหมนะคะ หรือจะเป็นลักษณะของการประมูลดี ถ้าจำกันได้ตอนนั้นคาฟูก็ประมูลเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องจับตาค่ะแต่ที่แน่ๆหุ้นของแมคโครเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาขึ้นเครื่องหมาย เอส พี เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอหยุดพักการซื้อขายก่อนชั่วคราวค่ะ เพราะว่าแจ้งกับตลาดนะคะว่าเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดเข้ามาเรื่องของภาพรวมของกิจการก็คาดการณ์กันนะคะว่าเอ๊ะมันจะเป็นเรื่องของการขายหุ้นไหมถ้าจำกันได้ราคาหุ้นแมคโครก็ไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ ราคาล่าสุดที่ปิดวันศุกร์เนี่ยหกร้อยแปดสิบสอง บาทนะคะ คือไต่มาพักหนึ่งพอสมควรแล้วนะคะ ตอนนี้ หวยไปออกที่ตัวของ ซี พี โอ ที่เก็งกันนะคะว่า เอ๊ะ คนที่จะมาซื้อเนี่ยจะเป็นตัว ซี พี โอ ไหมนะคะ แล้ว ซี พี โอ เนี่ยราคาร่วงตั้งแต่วันศุกร์แล้ว วันนี้ก็ลงมาเกือบเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ที่ สี่สิบสี่บาท ห้าสิบ สตางค์ สาเหตุที่หุ้นของ ซี พี โอ ร่วงลงมาแบบนี้นะคะ เป็นเพราะว่ามีแรงเทขายออกมานะคะ แล้วถ้าไปดู Market Cap ของ แมคโคร เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาท ซึ่ง Market Cap นั้นถือว่ามี Market Cap ที่น้อยกว่า ซี พี โอ แต่ถ้าหากพิจารณาที่เงินสดนะคะ ประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านบาทแล้ว ฐานทุนที่ สองหมื่นหกพัน ล้านบาท จะดูเหมือนว่าดีลนี้เนี่ยมันอาจจะใหญ่เกินไปไหมสำหรับ ซี พี โอ นะคะ เพราะฉะนั้นกระแสการคาดการณ์ต่างๆตามมาก็คือ เอ๊ะแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ซี พี โอ จะต้องเพิ่มทุนไหมนะคะ ถ้าเพิ่มทุนเพื่อที่จะไปซื้อกิจการของแมคโครจริงๆ แน่นอนค่ะว่าคนที่ถือหุ้นอยู่แล้วไม่อยากเพิ่มทุน ไม่อยากไปหาเงินมาเพิ่มทุนนะคะ เขาก็จำเป็นต้องขายหุ้นออกมา เป็นเพียงแค่กระแสข่าวที่ยังไม่ได้รับการยืนยันนะคะ แต่นักวิเคราะห์หลายสำนักก็มีการคาดการณ์กันนะคะว่าช่วงนี้ภาพรวมของหุ้นจะยังคงผันผวนแล้วรอดูความชัดเจนที่แน่ๆที่ตัวแมคโครขึ้นเครื่องหมาย เอส พี นะคะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าตกลงแล้วจะมีการแจ้งกับตลาดหลักทรัพย์อย่างไร เพราะบอกว่ากำลังรอการเปิดเผยสารสนเทศสำคัญอยู่ ถ้ามาดูสัดส่วนของตัวหุ้นแมคโครนะคะ มาดูลำดับของผู้ถือหุ้นกันนะคะ เราก็จะเห็นว่าสยามแมคโครโฮลดิ้งนั้นถืออยู่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้ราคาที่ถ้าหากมีการขายออกมานั้นสัดส่วนจะขายหมดเลยไหม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อเปลี่ยนมือก็ต้องมีการทำ tender offer นะคะ แล้วก็แจ้งกับทางด้านของตลาดหลักทรัพย์ด้วย ติดตามรอดูความคืบหน้าค่ะ
ครับจากข่าวของ ซี พี โอ นะครับที่มีข่าวว่าจะซื้อสยามแมคโครนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยพามาดูอีกหนึ่งบริษัทนะครับในเครือก็คือ ซี พี เอฟ นั่นเองนะฮะที่
ค่ะ
วันนี้ออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าสถานการณ์ไข้หวัดนกในประเทศจีนนะครับยังไม่ส่งผลกระทบกับ ซี พี เอฟ นะครับด้วยเหตุผลว่าจริงๆแล้วธุรกิจที่ทำอยู่ที่ประเทศจีนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุกรมากกว่านะครับ วันนี้กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์อาหารนะครับหรือว่า ซี พี เอฟ คุณอดิเรกศรีประทักษ์นะครับบอกว่าการระบาดของไข้หวัดนกสายพันธุ์ เอช เซเว่น เอ็น ไนน์ นะครับในประเทศจีนที่ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตแล้ว สิบแปด รายนะครับไม่ได้ส่งผลกระทบกับธุรกิจของ ซี พี เอฟ ในประเทศจีนมากนักนะครับเพราะว่า ซี พี เอฟ ที่ดำเนินธุรกิจในประเทศจีนเนี่ยจะผลิตอาหารสัตว์เพียงอย่างเดียวไม่มีธุรกิจฟาร์มไก่นะครับแล้วก็ธุรกิจอาหารสัตว์ส่วนใหญ่ก็จะผลิตอาหารสำหรับสุกรมากกว่าอาหารไก่นะครับส่วนความกังวลเรื่องของการระบาดจากประเทศจีนมายังอาเซียนนะครับรวมไปถึงไทยเนี่ย ทางคุณอดิเรกก็มองว่ากระทรวงสาธารณสุขของไทยมีประสบการณ์นะครับแล้วก็มีการป้องกันอย่างรัดกุมเพราะฉะนั้นนะครับล่าสุดก็ยังไม่เห็นข่าวคราวนะครับของการระบาดในประเทศไทยรวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามด้วยนะครับแต่ก็ยอมรับว่าข่าวการเสียชีวิตของผู้ติดเชื้อไข้หวัดนกในประเทศจีนก็อาจจะส่งผลกระทบทางจิตวิทยานะครับกับการบริโภคเนื้อไก่อยู่บ้างแต่จากประสบการณ์ของคนไทยแล้วก็คนในอาเซียนที่เคยเผชิญกับเหตุการณ์นี้มาก่อนก็มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะครับซึ่งหากว่าไม่มีข่าวการเสียชีวิตของผู้ติดเชื้อก็เชื่อว่าจะไม่ส่งผลกระทบกับการบริโภคไก่มากนักนะครับขณะเดียวกันนะครับ ซี พี เอฟ มีรายได้จากการส่งออกคิดเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรายได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศในอัตราที่ใกล้เคียงกันนะครับก็เลยไม่ได้รับผลกระทบจากค่าเงินบาทที่แข็งค่ามากด้วยนะครับขณะเดียวกันทาง ซี พี เอฟ เองก็ยังมีแผนขยายโรงงานผลิตอาหารสัตว์อย่างต่อเนื่องนะครับทั้งในบ้านเราเองแล้วก็ประเทศที่ ซี พี เอฟ ขยายธุรกิจไปก่อนหน้านี้อย่างเช่นอินเดียเวียดนามจีนและก็ฟิลิปปินส์นะครับเรื่องของความเสี่ยงนะครับ ซี พี เอฟ บอกว่าที่ตอนนี้กังวลอยู่ก็คือน่าจะเป็นการตายของกุ้งในระยะเริ่มต้นนะครับหรือว่าโรค อี เอ็ม เอส นะครับที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจกุ้งและต้องติดตามต่อไปอย่างใกล้ชิดนะฮะก็พูดง่ายๆว่าไข้หวัดนกนะครับที่ส่งผลกระทบกับไก่เนี่ยไม่ได้กังวลเท่าไหร่ จะไปกังวลเรื่องของการตายของกุ้งในระยะเริ่มต้นแทนนะครับ
ค่ะ ค่ะก็นักลงทุนก็กังวลเพราะว่าราคาไม่ไปไหนเลยนะคะสำหรับตัวของ ซี พี เอฟ นั้นก็ sideway เหลือเกินนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเขียวยกแผงพลาดไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราจะมาเจาะลึกกันทั้งตลาดหุ้นที่ตกลงแล้วจะเป็นขาขึ้นไหมรวมถึงตลาดทองคำที่ rebound ขึ้นมานะคะสัญญาณการ rebound นั้นจะพลิกฟื้นกลับมาเป็นขาขึ้นไหมเดี๋ยวกลับมาหาคำตอบช่วงหน้าค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ